เสบซี
ไวรัสตับอักเสบซี
ค่ะแล้วก็ตับแข็ง 60% แล้วก็มีเชื้อของมะเร็งอยู่ด้วยแต่หมอไม่บอกว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์
ตับแข็ง 60% และมีเชื้อ
ค่ะ มะเร็ง
มะเร็งด้วย
ค่ะ
ครับแล้ว
แต่มะเร็งหมอไม่บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์
หมอไม่บอกว่าเท่าไหร่แต่ว่ามีเชื้อด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเมื่อ3 ปีที่แล้วที่รู้
3 ปีที่แล้วค่ะ
ครับและนอกจากว่าไวรัสตับซีแล้วเนี่ยนะเกล็ดเลือด ยังเป็นเกล็ดเลือดต่ำด้วยใช่ไหม
เกล็ดเลือดต่ำค่ะ
อืม
เกล็ดเลือดต่ำก็หมายความเหมือนกับว่าเลือดของเราไม่แข็งแรงไม่สามารถที่จะนำพาไปเลี้ยงอวัยวะทุกส่วนของเราได้ พอเราจะมีอาการเราก็จะ
อืม
ร้อนในตัวร้อนในร่างในกายแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำงานได้ต้องนอนอย่างกับที่นอนนิ่งๆอย่างเดียวให้เกล็ดเลือดมันเสมอ
อืมครับทีนี้เนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจทานโสมเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะ
แล้วเรา ก็ประมาณ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์เลย
ค่ะ
แล้วที่ทราบข่าวมาว่าแอบทานด้วยใช่ไหม
แอบทานไม่ให้ลูกรู้
กลัว ลูกชายว่าครับ
กลัวลูกจะรู้
แล้วยังไงต่อทีนี้
ก็ทานไป1 อาทิตย์ก็รู้สึกว่าอาการมันเริ่มดีขึ้นเราก็บอกกับลูกว่า ยาดีนะเนี่ยแม่กินแล้วมันก็ดีขึ้นลูกชายก็บอกว่า